อ่ะสวัสดีนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนวันนี้ต่อ วันนี้ไปเรื่องใหม่แล้วเมื่อวานครูทวนให้แล้ว เอาหนังสือขึ้นมาค่ะเล่ม2เปิดไปที่หน้า หน้าไหนลูกตอบคุณครูซิ การบวกลบหน้าไหนลูก
16ค่ะ
หน้า16แบบฝึกหัดที่เท่าไหร่เอ่ย
6.13
6.13 ใช่ไหมคะ จะเป็นการบวกการลบ แต่วันนี้เราบวกก่อน ก่อนจะไปบวกเรามาทวน การบวกเราจะไปทวนก่อนนะคะว่า ทำไมเวลาบวกลบเศษส่วนตัวส่วนจะเปลี่ยนไหม อ่ะอย่างข้อแรก คุณครูนี่เป็นจำนวนหนึ่งแล้วก็แบ่งเป็นกี่ช่อง เร็วส่วนเนี่ย ส่วน8ก็ต้องมีกี่ช่อง
8
ดูนะ8ช่อง เศษ5ส่วนอะไรอ่านได้
เศษ5ส่วน8
ต่อไป จำนวนที่2แบ่งออกเป็นกี่ช่องเหมือนกัน
8ช่อง
อีกแล้วนะหันหน้ามาค่ะ ไม่หันไปหันมา และเงาไปกี่ช่อง
2
2ช่อง อ่านได้ว่า
เศษ2ส่วน8
เศษ2ส่วน8เวลามารวมกัน ตัวส่วนมันจะเปลี่ยนไหมลูก
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเพราะอะไรเรายก2อันไปต่อใช่ไหม อย่างเช่น มันมีอยู่แล้ว5แล้วครูเอาไปยุบรวมเอาไปเพิ่มอีกเท่าไหร่ลูกกี่ช่อง นี่ครูเอาไปเพิ่มอีกช่องนี่ ไม่ใช่ว่าเอา8ไปบวก8นะลูกนะตัวส่วนมันยังคงเดิมใช่ไหม เอาไปรวมกันอ่ะรวมได้เท่าไหร่แล้วก็มาเขียนเศษ5ส่วน8บวกด้วยเศษ
2ส่วน8
บวกมาให้เห็นอ้าว7มาจากไหนเนี่ย โอ้ยังไม่ได้เชิญเลย7อ่ะ7มาแล้วต้องเป็นเท่าไหร่ลูก
8
ต้องเป็นส่วนอะไรคะ
8
พอเราได้เอาเศษบวกเศษส่วนไม่เปลี่ยนนะส่วนคงเดิมพอเอามารวมกัน ได้เท่าไหร่ลูกเศษอะไรคะ
เศษ7ส่วน8
เศษ7ส่วน
8
ตอบเท่าไหร่คะ
เศษ7ส่วน8
เศษ7ส่วน8ทันทีเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างอะไรละ อย่างต่ำแล้วใช่ไหม อ่ะต่อไปไปดูในหนังสือลูก เห็นไหมคะดูในหนังสือนะลูกนะบอกโจทย์ข้อที่1ค่ะ
เศษ6ส่วน9
เศษ6ส่วน9
บวกเศษ1ส่วน3
บวกด้วย
บวกด้วยเศษ1ส่วน3
มาละมาละตัวส่วนไม่เท่ากันบวกกันได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
ไม่ได้เมื่อวานก็เรียนไปแล้ววิธีทำยกโจทย์ลงมาบอกค่ะเศษอะไรลูก เศษ 6
เศษ 6ส่วน9
บวกด้วย
เศษ1ส่วน3
ส่วนไม่เท่ากัน บวกกันไม่ได้ต้องทำส่วนให้
เท่ากัน
ทำตัวน้อยให้เท่าตัวมากหรือมากให้เท่าตัวน้อยหนูจะทอนลงหรือหนูจะเพิ่มขึ้นดี
เพิ่มขึ้น
เพิ่มใช่ไหมลูกเพิ่มคืออะไร
คูณ
ทำ3ให้เป็นอะไรลูก
9
เพิ่มตัวหลังตัวหน้าไม่ต้องไปยุ่งนะใส่วงเล็บใช่ไหมคะ ขีดยาวเลยค่ะ3อะไรเป็น9
3
ส่วนเป็น3เศษก็ต้องเป็น
3
ตัวเดียวกันนะคะให้สวยงามเท่ากับไม่ต้องดึงมานี่นะเท่ากับให้อยู่แค่นี้ยกลงมาเหมือนเดิมค่ะเศษอะไรลูก
เศษ6ส่วน9
เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม3 1
3
3 3
9
ได้ยังเท่ายัง
เท่าแล้ว
เท่าแล้วบวกได้ยังคะ
ได้
เราก็ยกเศษ6บวก3เอามาตัวเดียวค่ะ9ไว้ตรงกลางให้สวยงาม บวกสิคะ6บวก3ได้
9
เศษ9ส่วน
9
เมื่อเศษส่วนที่เท่ากันเป็นอะไรทันที1หรือ1ทันทีใช่ไหม9อะไรได้9ตัวส่วนครูบอกแล้วตัวส่วนข้างล่างคือตัวหารใช่ไหมลูกเราก็เอา9ขึ้นไปหารหรือว่าตัดทอน ตัดทอนก็คือเอาปากกาแดงขีดทับแต่อันนี้ หรือทันทีค่ะ หรืออะไรทันทีลูก1ใช่ไหมเศษส่วนที่เท่ากันหรือ1ตอบเท่าไหร่ข้อนี้ ตอบ
1
1นะคะทำไมเป็น1ก็ยกตัวอย่างข้อนี้ก็ได้เราเพิ่มไปอีก3มันก็จะเต็มพอดีใช่ไหมคะก็จะได้เป็น1อันนี้คือวิธีการทำงานให้เรียบร้อย ทำส่วนให้เท่ากันก่อนถ้าส่วนไม่เท่ากันบวกได้ไหม
ไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวน้อยอยู่หลังวงเล็บต้องอยู่ข้างหลัง
หลัง
ถ้าตัวน้อยอยู่หน้าวงเล็บก็ต้องอยู่ข้าง
ห้า
ถ้าหนูมาสลับกันโอเค มันเป็นบวกสลับที่ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมแต่เมื่อไหร่มันเป็นลบ สลับที่ได้ไหม
ไม่ได้
ผิดไหมคะ ลบกับหารสลับที่ได้ไหม
ไม่ได้
จะไม่ขึ้นใจฉะนั้นอย่ามาสลับที่ฝึกไว้ตั้งแต่การคูณการหารเข้าใจไหมคะเอ้ยการคูณกับการบวกถ้าน้อยอยู่หน้า ก็ต้องวงเล็บอยู่หน้าถ้าน้อยอยู่หลังวงเล็บอยู่หลังมันมีอีกทีนี้มันไม่เป็นเศษส่วนธรรมดามันจะมีจำนวนอะไรเข้ามาร่วม จำนวนคละใช่ไหม จำนวนคละ นักเรียนเอาจำนวนนับก่อนข้อที่4เห็นไหมข้อ4ข้อ4นะครูลบตรงนี้นะลูกนะลบได้ยังคะเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ลบเลยนะลูกนะมาข้อ4ค่ะ ข้อที่ 4บอกโจทย์ลูก
เศษ4ส่วน9
บวกด้วย
5
5เป็นจำนวนนับ ถ้าเจอจำนวนนับต้องทำอะไรเลยลูก
1
เติมอะไร
1
วิธีทำอ๋อติดไป ขยับหนีหน่อยขยับหนีหน่อยรักกันจัดเลย เดี๋ยวติดนะเดี๋ยวติดเชื้อโรคกันวิธีทำยกโจทย์ลงมาบอกค่ะ เศษ4
ส่วน9
บวก
5
เติมอะไรไปทันที
1
เป็นส่วน 1และทีนี้เราต้องมาทำ1ให้เป็นอะไรคะ
9
1อะไรได้9
9
เปิดวงเล็บและคูณและขีดยาวให้สวยงาม ส่วน9เศษก็เป็น
9
คนละตัวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เท่ากับลงมาค่ะยกลงมาเศษ4ส่วนเลยลูก
9
บวกถอดค่ะ9 5
45
45 9 1
9
เท่ากันยัง
เท่าแล้ว
บวกได้ยังลูก
ได้แล้ว
บวกได้แล้วเท่ากับ4บวกอะไรคะพูดมา
4บวก45
ส่วน
9
ได้เท่าไหร่ลูกเร็ว
49
ได้49ส่วน
9
ตอบได้ไหม
ได้
มันเป็นเศษอะไร เศษเกิน ต้องทำเป็นจำนวนคละเรียนมาแล้วเอา9ขึ้นไปทำอะไร คิดตรงนี้ เศษเกินเป็นจำนวนคละอย่าลืมนะ9อะไร49มีไหมใกล้ที่สุดห้ามเกิน95
95
95ได้เท่าไหร่ลูก
45
45นับไปถึง49เร็ว
4
ได้เศษ4ส่วนตัวเดิม หรือตอบมาเลยลูก4 5เศษอะไรนะ
4ส่วน9
ถ้าเป็นเศษเกินต้องทำจำนวนคละเข้าใจไหมคะเมื่อวานที่ครูทบทวนจำนวนค่าเป็นเศษเกินวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปทำเสาร์อาทิตย์เศษเกินเป็นจำนวนคละก็คือการหารที่ไม่ลงตัวใช่ไหมลูกหารแล้วมีเศษนักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่ 6.13 มีทั้งหมดกี่ข้อลูก
4
1ข้อใหญ่มี4ข้อ
เป็นลบ
2เป็นลบ
เป็นลบ
ใช่ไหมลบมันยากไหมลูกไม่ยากใช่ไหมคะ มายกตัวอย่างเป็นลบเอาข้อไหน
เอาข้อ3ค่ะ
ทำไมถึงเอาข้อ3เหตุผล เพราะอะไรลูก
เพราะมันมีจำนวนนับ
จำนวนนับข้างหน้า มันก็ไม่ยากอ่ะบอกมาค่ะ5ลบอะไรลูก
5ลบเศษหนึ่งส่วนสี่
ส่วนอะไรนะ
ส่วนสี่
สี่ให้ชัดๆครูจำนงได้ยินเป็น10อ่ะวิธีทำเติมอะไรเข้าไปเลยลูก
ห้า
ส่วน
หนึ่ง
ลบอะไร
หนึ่ง
อ่านใหม่เศษหนึ่ง
ส่วนสี่
ต้องทำหนึ่งให้เป็นอะไร
สี่
หนึ่งอะไรได้สี่
สี่
ยาวนะ เห็นไหมคุณครูถึงบอกว่าห้ามสลับ คูณอะไรไปคะ
สี่
สี่ถอดวงเล็บค่ะ
ห้าสี่20
สี่หนึ่ง
สี่
ลบเศษหนึ่งส่วน
สี่
ส่วนเท่ากันไหม
เท่ากัน
ลบได้ยังลูก
ลบได้
ยกมา วางตรงกลางให้สวยงาม ตอบ
19
20ลบหนึ่ง
29เศษ19ส่วนสี่ค่ะ
ตอบได้ไหมเนี่ย
ยัง
มันเป็นอะไร
เศษ
เศษเกินต้องทำเป็นจำนวนค่าเข้าไปสี่
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สาม12สี่สี่16สี่ห้า20
เกินต้องสี่อะไรลูก
สี่
ได้สี่ใช่ไหมคะ16นับไปถึง19เศษ
สาม
ส่วน
ส่วนสี่
ส่วนไม่เปลี่ยน อันนี้คือคำตอบ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ยากหรือง่าย
ง่าย
นักเรียนมาดูซิมันพอทำไหมเนี่ย
ไม่พอ ไม่พอ
ไม่พอค่ะ เราจะไปทำในไหนลูก
สมุด
เอาไปทำในสมุด เอาสมุดขึ้นมาเขียนไว้ที่เรียบร้อย ให้ไปทำหน้า 16 ไปฝึกหัดที่ 6.13 แสดงวิธีทำแบบครูอธิบาย เข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
ยากไหม
ไม่
ไม่ยากทำเดี๋ยวนี้แหละค่ะในสมุดบวกลบห้ามสลับที่นะคะสวัสดีบ๊ายบายออนไลน์ ในห้องเรียน